สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดวงเตือนภัย ไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารู้ไว้อาจได้เตรียมรับมือ ระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ชาวราศีมังกร สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่เคยมั่นคงหรือเป็นหลักยึดในชีวิต อาจพังทลายหรือถูกทำลาย ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน คำแนะนำ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของชีวิต ขอให้มีสติในทุกสถานการณ์ เมื่อมีสติแล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ชาวราศีกุม สิ่งที่ต้องระวัง ความไม่พึงพอใจในตนเอง ความอยากที่เติมไม่เต็ม กิเลสที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ จะนำพาชีวิตไปสู่กับดัก หรือถลำลึกสู่ความสูญเสีย คำแนะนำ ขอให้พึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้แสวงหาความก้าวหน้า แต่ต้องไขว่คว้าอย่างพอประมาณ และไขว่คว้าในสิ่งที่ถูกต้อง ชาวราศีมีน สิ่งที่ต้องระวัง หากมีคดีหรือข้อพิพาทต่างๆ มีโอกาสได้รับความอยุติธรรมค่อนข้างสูง สิ่งใดก็ตามที่ทำลงไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง สิ่งที่ตามมาจะแก้ไขได้ลำบาก คำแนะนำ ควรงดเว้นการทำธุรกรรมสัญญา หรือการเกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆ ในช่วงเดือนนี้ และก่อนทำอะไรขอให้มั่นใจว่าผลที่ตามมาจะเป็นสิ่งที่ดี หรือเกิดประโยชน์กับเรา ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ควรทำตั้งแต่เริ่มต้น ชาวราศีเมษ สิ่งที่ต้องระวัง ความแข็งกร้าว ดุดัน หรือใช้อำนาจกับผู้อื่น อาจส่งผลร้ายกลับมาสู่ตัวเอง หรืออาจโดนทรยศหักหลัง คำแนะนำ การประสานงานกับใครก็ตาม ควรใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ อย่าหนักด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป ชาวราศีพฤษภ แผนงานใดๆที่วางเอาไว้ มีโอกาสล้มเหลว หรือการทำตามแผนจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คำแนะนำ การวางแผนใดๆก็ตาม ควรจะมีแผนสำรองเอาไว้เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้ก็ตาม แต่มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าพอจะใช้แล้วไม่มี ชาวราศีเมถุน สิ่งที่ต้องระวัง จะไม่ได้รับความร่วมมือหรือความช่วยเหลือจากคนอื่นเท่าที่ควร คนที่เราคาดหวังว่าจะช่วยเหลือเราได้ กลับไม่สามารถช่วยเหลือเราได้มากนัก คำแนะนำ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่วันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องกลับมายืนหยัดหายใจด้วยจมูกของตนเองอยู่ดี ชาวราศีกรกฎ สิ่งที่ต้องระวัง ระวังผลงานของตนเองถูกคนอื่นแย่งชิงเอาไป หรือหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานไม่เห็นความสำคัญของเราเท่าที่ควร คำแนะนำ การหาพรรคพวกในที่ทำงานสำคัญไม่แพ้การทำงานดี ถ้าทำงานดีอย่างเดียวแต่ไม่มีใครสนับสนุนก็เหมือนนกที่ไร้ปีก ชาวราศีสิงห์ สิ่งที่ต้องระวัง การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาจนำผลเสียมาถึงตนเองรวมถึงผู้อื่นด้วย คำแนะนำ ก่อนทำอะไรขอให้นึกถึงผลได้ผลเสียที่จะตามมา อย่าให้อารมณ์ รัก โลภ โกรธ หลง มาครอบงำการตัดสินใจของเรามากกว่าเหตุผล ชาวราศีกันย์ สิ่งที่ต้องระวัง ระวังการหนีเสือป่าจระเข้ หนีปัญหาอย่างหนึ่งแต่ไปเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่ง คำแนะนำ การถอยมาตั้งหลักคิดหาทางแก้ไขปัญหาไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่อย่าซุกปัญหาไว้ใต้พรม ตราบใดที่เรายังสู้ก็มีโอกาสเอาชนะได้ ชาวราศีตุล สิ่งที่ต้องระวัง อาจได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตบางอย่างด้วยความผิดพลาดของตนเอง และราคาที่ต้องจ่ายนั้นก็จะแพงมาก คำแนะนำ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นจะช่วยเราประหยัดเวลาได้มากกว่า ชาวราศีพิจิก สิ่งที่ต้องระวัง ขอให้ระวังโรคประจำตัวกำเริบ หรือเกิดอาการเจ็บป่วยจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนัก คำแนะนำ เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ใครจะมาช่วยดูแลให้กับเราได้ ชาวราศีธนู สิ่งที่ต้องระวัง มีโอกาสทำผิด ทั้งที่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จิตด้านมืดจะมีอิทธิพลมากกว่าจิตด้านสว่าง คำแนะนำ มโนธรรมคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องละเว้นสิ่งที่ผิด ถ้าเราตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราจะไม่กลับมาเสียใจในภายหลัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วพบกันทุกวันที่ 13 ของทุกเดือน สวัสดีครับ